ชุมชนที่อยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยส่วนใหญ่เนี่ย จะเป็นชุมชนบนที่สูง เนื่องจากว่า จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่ มี พื้นที่ป่ามากที่สุดในประเทศไทยพี่น้องบนที่สูงเนี่ยโดยเฉพาะชาวปกากยอหรือว่าชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเป็นประชากรที่มี เปอร์เซ็นต์มากที่สุดในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็คือมีประมาณ 70% 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ นอกนั้นก็จะมีชนเผ่าอื่นๆพื้นราบก็จะเป็นไทยใหญ่ กับคนเมือง ทีนี้เนี่ยปัญหาของคนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือว่าเขาจะถูกประกาศทับพื้นที่โดยกฎหมายป่าไม้ตั้งแต่ป่าสงวนจนกระทั่งถึงป่าอนุรักษ์เพราะฉะนั้นเนี่ย คนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเมื่อไหร่ที่ทางการเขาเข้มงวดขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะถูกจับเนื่องจากว่าการอยู่ในเขตป่าแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายจะถางไร่หรือว่าจะไปหากินในป่าเนี่ย ก็ล้วนแต่อยู่ในเขตที่ผิดกฎหมายทั้งนั้น ในขณะเดียวกันเนี่ย ชุมชนที่อยู่ในเขตป่าโดยเฉพาะ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงเนี่ยโดยวิถีชีวิตเนี่ยเขาจะมีการจัดการดูแลรักษาป่า โดยวัฒนธรรมของเขามานานแล้ว คือการใช้ประโยชน์ก็ใช้ประโยชน์แต่ว่าการดูแลรักษาเนี่ยก็มี เรื่องนี้เนี่ยจึงทำให้การรวมตัวกันเพื่อที่จะมีการจัดการทรัพยากร เป็นเครือข่ายในระดับจังหวัด ก็เกิดเครือข่าย องค์กรชุมชนจัดการทรัพยากรลุ่มน้ำจังหวัดขึ้น ประมาณปี 2540 ถามว่าการเรียกร้องทางนโยบายหรือว่าทางกฎหมายเนี่ย มันได้มาไหมเนี่ย อันนี้เนี่ยพี่คิดว่าได้มาน้อยมาก แต่ว่าสิ่งที่มันน่าจะได้ก็คือว่าเขาได้รู้ว่า แนวทางการจัดการตัวเองเนี่ยหมายความว่า รัฐเนี่ยตอบสนองยาก ต้องทำกันเองต้องสร้างความเข้มแข็งภายใน ต้องสร้างความชัดเจนพี่คิดว่าปัญหาในเรื่องของการจัดการตัวเองเนี่ย มันขึ้นอยู่กับโครงสร้างใหญ่ คือโครงสร้างการรวมศูนย์อำนาจเนี่ยมันไม่เอื้อต่อการจัดการตัวเอง มันต้องกระจายอำนาจที่แท้จริงลงมา เพราะว่ามันไม่มีทางที่จะเอากฎหมายตัวเดียวมาใช้กันทั่วประเทศ หรือว่าเอาแนวการพัฒนาแนวเดียวมาใช้กันทั่วประเทศใช่ไหมเรื่องการพัฒนาเพื่อให้มีการ จัดการตัวเองหรือพึ่งตัวเองได้เนี่ย มันต้องให้คนท้องถิ่นเนี่ยเขามีอำนาจในการตัดสินใจ รวมถึงกระจายงบประมาณมาให้เขาด้วยนะให้เขาเป็นคนจัดการด้วย
ดังนั้นผลกระทบนะครับ หาที่ประมาณมาได้ โดยเฉพาะเรื่อง
มีความหวังครับผมคิดว่าเรื่องของการกระจายอำนาจเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องที่ เป็น วิธีการสำคัญที่จะทำให้การพึ่งตัวเองการจัดการตัวเองหรือว่าระบบประชาธิปไตยหรือว่าการแก้ไขปัญหา หรือทำให้ประเทศเนี่ยมันสามารถเดินข้างหน้า ไปได้เนี่ย ในระบบประชาธิปไตยที่แท้จริงมันต้องมีการกระจายอำนาจ